หาบูทให้เมียใส่ยากยาก เอาใหญ่ปานไหนก็ใส่ไม่ได้ พอดีมาเจอของปู่ครับนี่ คู่ใหญ่อยู่ครับ น่าจะใส่ได้อยู่หรอกเอา ลองใส่ดูดิ ฮะ ลองใส่ดูดิ <laughs> ยืนดิยืนดิ อ๋อทำไม
ได้
ไหน ทำไมขาแกลงไม่สุดล่ะ
ได้
โอ้ ไหน ขามันลงไม่สุดเลยนะโอ้ มันแน่นนี่แหละ โอ้ แน่นน่องก่อน
ถอดออกเลย
ดูหน้าก็ ถอดออกถอดออกก็ไม่ได้ ถอดไทยก็ได้โอ้ดูดูดูตีนก็ไม่ได้ โอ้ดึงก็ไม่ออกโอ้